ปล่อยตัวน้อยก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่ติดไส้อยู่ เอาตัวน้อยก่อน พู้น เด็กน้อยก็พอเด็กน้อย อู้ย เขาม่วนพี่น้อง พู้น จักตุ้มมงตุ้มตั้มตุ้มมงอยู่เด็กน้อยก็ดาย เขาม่วนพี่น้อง เด็กน้อยบ้านนอกจั่งซี้ล่ะ อยู่แก่นวัด
มันหนักใส่
สิขึ้นบ่ล่ะพี่น้อง
หนักใส่
ตีกลองแหมสู เขาเมื่อย
กว้างสองกว้าง
มันลนอีก
พอแล้วพอแล้ว เอาเอาปล่อยมันอมไปนี่ก่อน
อื้อ เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้อง
โลกเกิดย้อนตีกลอง
อ้าวฮ้อนมือเลยพี่น้องเอ้ย
หนักใส่มันหนักใส่
หนักใส่ว่าซั่นพี่น้อง ต้องสร้างความสมดุลสร้าง
ดึงมาดึงมาบ่าให้โดดให้โดดดึงมา
อืม
อีก
<laughs>
ว่าเดือดง่ายไหมเนี่ย
ม่วนอยู่พี่น้องม่วนคักเลย
เนื้อก่อนเด้อ
เดี๋ยวมันล้นอัน ล้นใส่ไปซะก่อนเนาะจักหน่อย อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิไปแล้ว
โอ้ยคุณนายทีมงาน
เฮ้ยฮับดีๆนะ
สาวหน้าลาวก็ลุ้นเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมาโอ๊ตวันนี้ค่ะ นี่นี่เวทตั้งตัวนี่นี่
สาวหน้าลาวก็โดยลุ้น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 อยากให้ขึ้นลุ้นอยากให้ขึ้น อันนี้อันใหญ่พี่น้อง ฮึบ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 เอา ลอยน้ำกวาง
เอาเอาใส่น้ำผัด เอาใส่ใส่อีกก็บอกสุภาพ
สมดุลว่านี่ได้
บ่ไม่บ่
สุมมันใหญ่ได้บ้านพี่น้อง สาวหน้าเล่ากับแบบรุ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้ว ว้า รถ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  ตึ๊บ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  ใครอยู่ตกลงนี่
จากกูทายไปตั้งหลายกูเลยสิได้ลบ
อันตรายเลยพี่น้องอันตรายอยู่เด้อ อันตรายอยู่นะ
ทายตั้งโดน
อืม
กูเลยได้ลบครับ
เอาอันใหญ่พี่น้องบาดนี้อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
เอาไปใส่ ได้แล้วลูกกูเด้ โอเค
ใหญ่แห้งเลยพี่น้องอันนี้
นั่งถ่ายเนี่ย
มันเป็นลงนวมมืออยู่บ่มันหนักกว่า เห็นว่ามันต้องเฮือมันต้องเฮือเขาสูนภาพ
ผมไม่ได้ทำงานพัฒนาเรื่องงานภาษาหักเลย
โอ้ยลงแล้วไม่แล้วนะก็ไม่แล้ว ไม่แล้ว
<laughs>
ไม่แล้วไม่แล้วเลย มันลงมันลง โอ้ยลงยังไงใหม่ก็กัน
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
เอ้ย ไปไปไป ไปกลางมากลางพี่ คนที่ถือไปไหมคนถือไปไหมเออ
เป็นตาย้านพี่น้อง โอ้ยขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไป
หัว
หัวหัวน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
ไม่ไม่ไม่ ค่าราคา
เบ้ โอ้ยไม่แล้วพี่น้องเรียบร้อย โอ้ยสาวน่ารักลุ้นรัก
อีหยังเหรอไม่ซ้ำ
ไม่แล้ว โอ้ย
เออใส่
มันสุมแห้งอีหลีหัน เอาพี่น้อง เอาเดี๋ยวสาวน่ารักไปเบิ่งซากก็ได้พี่น้องเด้อ